อันนี้เหมือนภาพวาดของแวนโกะ ชอบมา ต้องโมนาลิซา ห้าหกเจ็ดแปด
ไปกินเยอะไปนิด <laughs> มอเตอร์ไซค์บวมไปนิดนึง หรือบวมน้ำไปคืนไม่รู้ ฝนตกด้วย ตอนแรกรูปปั้นมันก็เล็กๆอยู่ไงครับฝนตกใส่กันมันอมน้ำอยู่เมื่อคืน ใช่ครับมันก็เลยบวม รู้ด้วยนะเขาดิทา
คนนู้นน่ะแน่นอน
<laughs> ห้าหกเจ็ดแปด Lady and gentlemen นี่คือไฟสายการบิน ห้าหกเจ็ดแปด
ยุโรปยุโรป สีชมพูน่าประเทศอะไร รัสเซียรัสเซีย อิตาลีมาลดีฟ ดูโมนาลิซาโมนาลิซา
Go to go down นับ ห้าหกเจ็ดแปด Hello everyone.
สายการบิน